ลุงช่างครับฝ้าเพดานรอบนอกบ้านใช้แบบไหนดีครับ
ว่า โอเค ฝ้าเพดานนอกบ้านนะครับ ประเด็นมันคืออะไรครับ ประเด็นมันคือมันมีโอกาสโดนฝน มีโอกาสมีความชื้นสูงถูกไหมครับ เพราะนั้นเวลาจะเลือกวัสดุดูตรงนี้เป็นหลัก นั้นตัดยิปซัมออกไปก่อนนะครับ พวกอะไรที่มันแพ้ความชื้นนี่ตัดทิ้งไปเลย เพราะนั้นตัวที่เหมาะที่ใช้ได้นะลุงช่างจะไล่ให้ฟัง ไม้ใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ ไม้ใช้ได้นะครับระแนงไม้ แต่ก่อนก็เป็นระแนงไม้ใช้ได้นะครับ แต่แพงนะ ส่วนที่2ล่ะที่ใช้กันทั่วไป ตัวซีเมนต์บอร์ดหรือไฟเบอร์ซีเมนต์อันนี้เหมาะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเขาไม่กลัวเรื่องความชื้นนะครับเขาไม่กลัวน้ำไม่กลัวฝนนะไม่เปื่อยไม่ยุ่ย เพราะนั้นซีเมนต์บอร์ดเหมาะครับ พวกกลุ่มไม้เทียมก็คือซีเมนต์บอร์ดนี่แหละครับ นะใช้ได้ หรือแม้กระทั่งพวกที่เป็นโลหะนะครับ พวกซีไลน์ที่เป็นอลูมิเนียมใช้ได้ครับ พูดได้ง่าย กลุ่มไหนที่ไม่แพ้น้ำอ่ะโดนน้ำแล้วไม่แพ้ใช้ได้หมดนะครับ แต่ถ้าเอางบที่มัน ประหยัดหน่อยแล้วก็ใช้กันทั่วไปก็คือตัวไฟเบอร์ซีเมนต์หรือซีเมนต์บอร์ดครับ